สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีพี่เบียร์
เบียร์
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราเล่นอก
ซ้อมกันขำๆครับวันนี้
ขำๆ
ขำๆขำเลยขำทุกวันเลยเดี๋ยวนี้ขำทุกวัน
ตามเดียวอ่ะ แล้วผมเมื่อมาเลทพี่เขาเล่นกันไปสองเซตแล้ว
เออ
ผมวอร์มหมด พี่เล่น อกบน
โอบนครับ
เปิดใช่ไหม
ใช่ incline dumbbell รอหอมชื่อแม่งสะใจดี
ดัมเบล อย่างน้อยก็หอมอ่ะ
ชื่อแม่งเฮี้ยจัด
แล้วผมจะ warm แบบให้มันร้อนไปเลยนะแล้วเดี๋ยวโดดน้ำหนักขึ้นไปเลย
มา มามามาช่วยถือ
เห็นป่ะเวลาพี่เขาเล่นหนักอ่ะเขาจะใส่เข็มขัดกับ
มา
strap ทุกคนเลยเพราะว่ามัน
มัน safe
มันซุดนะมันซุดนะ
มันซุด ร้อยยี่สิบ เฮ้ย one two up
ตาใครที่มาอยู่เบียร์
ตามผม
โอ้ยจะมีส่งให้อย่างนี้สบาย
เรามีทีมงานเรามีทีมงาน
โอ้
ผมว่าพี่ร้อยที่ได้
แต่ถ้ามีส่งให้อย่างนี้แล้วเล่น drop set อะผมบอกเลยว่าโคตรเหี้ย แม่งไม่ได้พัก
เออจริงจริง
ไป
โอเค
Fighting Media.
หรือเรื่อง
ไม่ต้องเก็บนะพี่เดี๋ยวผมต่อร้อยสาม
นี่เขา เขาเล่นวนกันแบบไม่พักเลยนะครับ
พี่เจระวัง
โอ้โหจะขึ้นไหวไหมโอ้โห
ซ้ายขวาระวังนะครับ
มาขยับนี่หน่อยขยับนี่หน่อย
มาผม
แม่ ใสๆวัยรุ่นชอบ one two โอ้
แบบเข็มขัดพวกนี้เวลาเล่นหนักๆอ่ะมันสำคัญมากนะบางทีอกเราไม่หมดแรงหรอกแต่ข้อมือแม่งซุด
ไม่หนัก
เขาทำขึ้นมาก็ซื้อใส่ไปเถอะ ดี
ร้อยยี่
เดี๋ยวพี่
เออเว้ย
วันจุดไปไป โอเค โอเคโอเคโอเคดีดี อัพ หนึ่งดี อัพ สองดี สาม สี่ สี่ได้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 
เดี๋ยวซ่อมไง
เดี๋ยวซ่อมเบาลงร้อยเดียวพอมา
ร้อยร้อยก็ได้พี่
มันเสียแรง
คือปกติเวลาผมเล่นใช่ไหมผมจะเล่นประมาณ เอาน้ำหนักให้มันแบบหนักสุดเลยก็แปดนะแต่พอเมื่อกี้ลองมาเล่นดูได้สักห้าหกทีอะเออมันอีก feel หนึ่งเหมือนกันว่ะ ใช้ได้ตึงแล้วเนี่ย ทำไมคืออย่างโปรแกรมเล่นอกเนี่ยของพี่อย่างเงี้ย
ครับ
คือพี่มีไหมว่าทำไมต้องเล่นอกบนก่อนเล่นกลางก่อนหรือแล้วแต่ feel เลย
ผมว่าอกบนแม่งขึ้นยากส่วนส่วนตัวนะอกบนมันขึ้นยากมากสังเกตไหมอกกลางแม่งวิดพื้นยังขึ้นเลย
อ่า ใช่ ใช่
ก็เลยเออจะอกบนเก็บอกบนเป็นส่วนที่หนักก่อน
อ่า
แล้วก็มาเป็นอกกลางส่วนหลังเพราะว่าผมว่ามันอกบนมันขึ้นง่ายมากๆจริงปะ
อ่า ตัวกลางมันขึ้นง่าย
เอออกกลางง่ายแต่อกบนยาก
แล้ว คือประเด็นอะเวลาเล่นอกบนอะสังเกตไหมว่าแรงมันจะน้อยกว่าอกกลางอกกลางนี่ดันเป็นสปริงเลย
ใช่ใช่ใช่ ถ้าอกกลางนี่โอ้โหเหลือแดกเลยนะ
นี่เล่นท่าแรกนะดูเหงื่อ
ดูเหงื่อดิ ยกเหล็กเก็บเหล็กแม่งเหนื่อยด้วย
แต่ผมบอกเลยนะว่าคือความสูงผมกับพี่เขาอะค่อนข้างต่างกันถ้าเกิดผมไปเล่นมุมที่พี่เขาปรับอะเบาะนะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่เล่นกับเพื่อนหรือ buddy ถ้าความสูงต่างกันอะให้ความสำคัญเรื่องการปรับเบาะด้วยสำคัญมากไม่งั้นบาดเจ็บนะผมบอกส่วนใหญ่คนที่เจ็บอกอะเป็นเพราะเรื่องเบาะนี่แหละ กินแรงเลยนะ อันนี้สไตล์ผมเลยนะสไตล์นายแบบ
ในแบบเลย เพชรดีกีเนี่ย <laughs> โอ้วันไข่ได้ซาวดี้อย่างนั้นครั้งแรกใช่ไหม
โคตรกวนตีนเลยพี่ แม่งอย่างฮา
นี่
ขนาดลูกพี่ยังหนืดเลยแล้วกูจะเหลืออะไรวะ
เออ เหนื่อย เอา ไปของมัน
หนักเกลือแร่มาแล้วเกลือแร่มา
มาแล้วดึงหยดหนึ่งหยด
เกลือแร่มาแล้ว
ไปแผ่น สองสามทีก็เอาดีกว่าไม่ได้เลย เล่นกล้ามเหมือนบุญนะเล่นมากได้มากเล่นน้อยได้น้อยเล่นน้อยยิ่งน้อยไม่ได้เฮี้ยอะไรเลยอย่าเล่นดีกว่า <laughs> แต่ก็พยายามฮะจริงๆถ้าเล่นคนเดียวก็อันตรายมากๆถ้ามีเพื่อนก็โอเค เอาใครเข้าครับ
อย่าว่าแต่เล่นอกเลยให้สควอตยังเหนื่อยใจเลยเนี่ย แต่นี่มีหลายคนนะสนุกสนุกเลย
เออสนุกสนานสองสามทีเอาหมดกี่ทีเอาหมด
ต้องมี
สอง
ปล่อยดิ โอ้หนักเว้ย
ใช่ปะก็เนี่ยเมื่อกี้พี่อาร์ตเขาถามผมว่าพี่ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
เราเล่นสองท่าหลักๆใครว่าจบเลยไหมเช่น dumbbell press แบบสุดแรงเกิดเมื่อกี้แล้วก็เออ bench press เออเอาบน
มีโอบนมาก่อนอ่ะโอบนแล้วก็นี่
เออ
คือสำหรับผมอ่ะคือจริงๆแล้วหลายคนอ่ะเขาจะ โฟกัส
เออ
ว่าอกมันมีสามมัดใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่สำหรับผมอ่ะผมไม่ค่อยให้ความสำคัญแบบอกล่างเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่า
อืม
bench press อ่ะมันเข้าอยู่แล้ว
ใช่อ่า
เออผมรู้สึกว่าจริงๆแค่ถ้าใครบอกไม่มีเวลานะ
ผมว่า
อกบน
เออ
อกกลางแล้วไฟท่านพอแล้วอกแต่มันอยู่ที่ว่าความเข้มข้น
เนาะ อ่า
ของที่พี่เล่น
อ่า
อย่างผมเมื่อกี้ผมยังคิดเลยไอ้เหี้ยท่าที่สามจะเอาหนักอีกแล้ววะคือมันไม่น่าไหวแล้ว
ไม่หนักไม่หนักไม่หนัก
เออพอมาเล่นอันนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
เออ
อันนี้คือไงพี่อาร์พี่พี่อธิบายหน่อยคราวนี้ผมไม่เคยเล่นเลย
คือ คือพี่ จะใช้แขนจับใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ press เพื่อที่จะดันให้ได้อกในอกเต็ม
อ๋อไอ้ขีดข้างในใช่ไหม
เออจะ feel เออมันจะ feel กว่าแต่แต่ใครไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เคยเล่นเลยวันนี้เล่นน่าจะโดน
อ่ะ เนี่ยอ่ะเนี่ยเหมือนมือเราเนี่ยจับไม่ได้โกยอกอยู่แล้วให้มันชิดกันใช่ไหมแล้วก็ดันแล้วมันเกิดความเครียดเยอะ
อืม อืม อ่า
เออมันจะเครียดขึ้นมาต้องลองต้องลองให้ใครลองดู
เออว่ะมันโดนอันที่ผม
มันจะ feel มันจะ feel
ไม่เคยโดนเลย
มันจะ feel กว่า
แต่ต้องขึ้นสุดนะเราขึ้นไปแล้วบีบมันหน่อยเออ
อ่าสุด คือสุดระบีบนิดนึงเพราะว่าเราใช้แขนซ้ายกดอกตัวเองอยู่แล้วแล้วแขนขวาช่วยดันแล้วก็จะบีบอก มากขึ้น
โอ้โห
ไอ้ไข่มันทำหน้าโอเวอร์แล้ววะ
จริงๆพี่เข้าใจคนไม่เคยเล่นป่ะ
ตัวเบียด ไอ้ ตัวมันแบบตัวใหญ่ตัวเบียดอะ
มันหน้าของคนไม่เคยเล่นขาแล้วมาเล่นอะมัน
เออเออ เอาไป ไทยก็ดีหน่อยได้พักนาน ชิวๆแล้วเพราะว่าเราไปหนักสองท่าแรกแล้ว
อ๋อหัวมันไม่ต้องพิงก็ได้
ไม่ต้องทิ้งก็ได้
เนี่ยคือเมื่อกี้ผมเอาหัวพิงไงจริงหัวไม่ต้องพิงก็ได้ ผมก็ว่าแล้วจำไว้นะครับเวลาเล่นเวทนะ ถ้าท่ามันไม่เท่อะจำไว้เลยมึงเล่นผิด
ไม่เรื่องจริงคือคนเราแม่งเท่ไปก่อนเว้ยอยู่ในยิมต่อให้เล่นถูกก็ท่าไม่เท่ก็ไม่เล่นนะ
อ่าท่าที่สี่
ใช่
เล่น
cable fly
แล้วสำหรับพี่อ่ะพี่ซีเรียสไหมว่าต้องเป็นมุมลงมาสะดือมุมลงมานี่
ถ้าว่างนะแม่งเล่นทุกมุมเลยจริง
อ่า
แม่งวันนี้
อ่า
มานี่
อ่า
มานี่แต่ผมว่าคิดว่ามันอยู่ที่เวลาแล้วก็อยู่ที่ความฟิตของเราถ้าว่าถ้ามันเหนื่อยแล้วสุดแล้วหมดแรงเจ็บแล้วตึงก็พอแล้วแต่ถ้าผมรู้สึกว่าแต่ผมเป็นคนเล่นเร็ว
อ่า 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 ครับ
ปกติเล่นสองสองคนเนี้ยโอ้โหคนนี้ออกคนนี้เข้าคนนี้ออกเป็นอย่างนี้ตลอดไง
อืมอืมอืม
ก็เลยวันหนึ่งอะเล่นเยอะ
อืมหมายถึงอะไร
อกแม่งกดไปทีสิบสี่สิบห้าท่า
อ่าว่าง
แล้วแม่งหนักทุกท่าเออว่างมันจะดูดูความว่างก่อน
อ่า อ่า
แล้วถ้ายิ่งมีลูกค้ามาต่อต้องสอนใช่ปะเร็วกว่าเดิมอีก
อ่า
ถ้าจะไม่ค่อย drop ลงแต่จำนวนเซตจะเหลือแค่สี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือไม่มี fix
ไม่มี fix
ก็แค่แบบที่ผมบอกอ่ะ
ไม่มีอะไรตายตัว
ก็แค่รู้ว่ามันมีมัดไหนบ้างเล่นแม่งครบ
ใช่ feel แค่ไหนเออ
แล้วถ้าเกิดอยากให้อันไหนมันใหญ่กว่าอันนั้นก็เล่นอันนั้นเยอะกว่าเออ
ก็เน้นมันหน่อย ใช่ ไปแต่งแต่งอัดอัดมาหน่อย
เห็นป่ะเราเล่นอกบนอกกลางอันนู้นไปแล้วพายแล้วเรากลับมาอกบนก็ได้
เออ
ทฤษฎีไม่ต้องมี
เล่นไปเหอะขอให้แม่งครบ
แต่เขาบอกว่าเล่นเบาๆนะเบาๆคือ
เบาเบาอันนี้เบา เหมือนผมว่ามาเก็บอกมุมมุมบนมากกว่า
ถ้าใครเล่นยิมตามห้างผมจะบอกเลยว่าไอ้เครื่องที่มันเป็นสมิธที่มันเป็นเอียงไปอย่างเงี้ย แม่งหนัก
เออ
ไอ้เนี่ยโคตรหนักเลย
มันเหมือนยกแล้วมันเบียดเสาอยู่นะ
เออ
มันต้านแรงต้านมันเยอะ เอาเพราะเอาขาพาด
โอ้โหขอร้อง เอาห้ามา
ไม่มีใครสนใจกูเลย
ไม่คือเราประเราประเมินไข่ว่าสูงมากเนกอะปะ
รอคำพูดนี้อยู่เลยเตรียมชาร์จเลย
ด้วย ด้วยไซส์ของเขาน่าจะยกได้หนัก
รอ
เอาใส่ห้าใส่ห้า ห้ามาใส่ยัง
ยังยัง
เล่นคนเดียว
บอกว่าเป็นเรื่องเจอเพจ
เราก็ลืมไงปกติเนี่ยมาแล้วแล้วแบบมันแบบมันไม่ได้เสียงอ่ะดีก็ไม่ต้องประตูบ้าง คนหมอไม่ตัง
เอาแล้วนะฮะมา machine fly ก็เมื่อกี้เราก็ ผ่านจาก press incline อกบนมาแล้วเป็น
สองท่าเลิกนะ
สองท่าเลยสองท่าเลย
เล่นไม่เลิก
แต่จะเป็นท่าเป็นท่าแบบเอ่อ superset ตัวนี้กับตัวนู้น
แฮชแท็ก แฮชแท็กเหมือนบอลไทยอ่ะเล่นไม่เลิก แล้วเวลาแบบก้นชิดกับไม่ชิดของพี่มีเทคนิคไหม
ผมรู้สึกว่าก้นออกมาข้างหน้ารู้สึกบีบอกมากกว่า
อ่า
ถ้าก้นชิดผมรู้สึกว่าใช้ไหล่เยอะกว่า
อ่า
ใครใครว่าไงใครชอบแบบไหน
ผมเตี้ยไง แอนมางี้ขามจะลอยเอา
เออแต่ผมรู้สึกว่าถ้าก้นออกมาเยอะมันจะเหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บแม่งจะใช้ไหล่ลากออกมาเยอะ
อ๋อเพราะผมบอกเลยว่าเนี่ยเวลาเล่นอย่างอกหรืออะไรเงี้ยถ้า squeeze อะมันจะเข้าไปเต็มมากเลย
เออ ใช่ใช่ใช่มันอยู่ที่ผมว่าอยู่ที่สรีระคนด้วย
อ่า
ไม่มีผิดไม่มีถูกใครเล่นถนัดแบบไหนเอาเลย
ครับ
นี่ต่อเครื่องนี้ครับ
อ๋อนี่เท่ากับสองอันแล้วเสร็จแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่สบายสบาย
<laughs> โอเคโอเค สังเกตนะพี่อาร์ตอะต่อให้เล่นหนักเล่นอะไรอะจะมีคน save เยอะไม่เยอะแกจะพยายามดันให้สุดแล้วบีบตลอดเลยเห็นไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่
เยี่ยมอ่ะ
เออ เออ คือพยายามผมว่าพยายามเต็ม movement มัน
อืม
ใช่ไหม motion มันเต็มแล้วมันก็จะผมว่ามันโดนทั้งในทั้งนอกโดนทุกส่วนแหละ
ตอนลงก็ยั้งเลยนะ
เออ จริงๆผมว่าไม่มีไม่มีทฤษฎีไหนที่แม่งถูกต้องหรือว่าไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาคนไหนไม่ว่าจะเป็นโปรหรือเป็นระดับไหนแม่งไม่มีใครเล่นเหมือนกันสักคน
ใช่เนี่ยอย่างบางคนอะถามผมมาในคลิปเงี้ยเราควรจะ superset ตอนไหนเราควรจะ drop set ตอนไหนแล้วแต่อารมณ์
อืม
คือพวกนี้มันมีขึ้นมาเพื่อให้เราแบบสนุกในการซ้อม
ใช่ใช่ถ้าคุณมาซ้อมแบบหนักๆ
เออ
press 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 จำเจมันก็
เบื่อ
เบื่อ
เออ
เนี่ยฟิวไข่นี่ก้นเขาก็จะขยับออกมาไกล คล้ายๆกัน ก็จะแบบว่าโกดอกได้มากกว่าแต่ถ้าผมว่ายังไงถ้า ก้นชิดมากแล้วก็ อยู่ในมุมเนี้ยมันจะใช้ไหล่ลากมาเยอะ บางทีอาจจะมีอาการเจ็บหัวไหล่
แต่พี่ก็มีเล่นชิดบ้างใช่ไหมมีบ้าง
ไม่ค่อยนะ
อ๋อไม่ค่อยเลยเหรอ
ผมแทบจะ เพราะว่าผมเป็นคนเก็บไฟล์หลายมุมไง
อืม
เออเล่นโอ้โหแม่งเยอะแยะเลย
นี่นะครับเสร็จแล้วก็วันนี้สรุปมีกี่ท่านะพี่นะหนึ่งสองสาม สี่ห้าเป็น superset หกเจ็ดเป็น superset
อ่า
เออประมาณเจ็ดท่าแต่พี่อาร์ตเขาจะเล่นสี่เซตตลอดนะ
เจ็ดท่า ใช่ใช่สี่เซตแต่แรกๆจะเป็นพีระมิดหกเจ็ดเซตหกเจ็ดเซต
อ่า
เออเหมือนกิ๊ก
ก็แบบที่บอกอ่ะมันไม่มี fix อะนะ
ใช่ผมว่าถ้าแรงเหลือเล่นไปเถอะดีกว่าเล่นให้สุดดีกว่าไม่สุด เวลาทำอะไรสุดแพ้จะได้ไม่เสียใจ
อ่า
จริงไหมคุณทำไม่สุดแล้วแม่งไม่แพ้เขาก็จะมาโทษตัวเองว่าเฮียกูทำไม่สุดมันไม่มันไม่
เจ๊
make sense ทำแม่งให้สุด ยกวันหนึ่งคิดเลยแม่งวันนี้ยกให้แขนหักแค่นั้นเอง จริงมาจากบ้านอยู่แค่นั้นคิดอยู่แค่นั้น
อ่า
วันนี้จะทำยังไงให้เพื่อนสองคนแม่งร้องไห้ดีวะ อยู่แค่นั้นนะคิดมาจากบ้านอยู่แค่นั้นน่ะเออก็เลยก็เลยจะเป็นนิสัยตัวเองว่าแต่วันนี้จะเล่นให้แขนหักแค่นั้น
เนี่ยคิดอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ถามเพื่อนเลยหันไปดู
<laughs>
อย่างซวย
เออ
ตรงนี้ครับขอบคุณพี่อาร์ตมากนะครับพี่เบียร์แล้วก็พี่มาร์คนะครับ
ครับผมครับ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 ผม
ก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พี่อาร์ต
ครับผม
มีสอนอยู่ที่นี่ใช่ไหม
สแมัชยิมครับ
เออติดต่อพี่อาร์ตได้ในอินสตาแกรมนะ ดี เอ็มมาเลย
ใช่ใช่อยากตายมาเลยเหมือนเมื่อกี้เลยตายกันเรียบ
เออ เออ
เอออยากตายเดียมมาได้ดูเรื่อง นะฮะ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ